เมื่อโลกดิจิทัลหมุนไปด้วยความเร็ว และภัยในโลกออนไลน์แฝงตัวได้แนบเนียนเหมือนโฆษณาแทรกในทุกคลิก ที่โรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้า เราเชื่อว่าการรู้เท่าทันไม่ใช่แค่การตามให้ทัน แต่คือการปกป้อง และในวันนี้นักเรียนของที่นี่ได้เลือกยื่นมือเข้าร่วมภารกิจ ผู้พิทักษ์ดิจิทัลด้วยตัวเองครับ นี่คือกิจกรรมครั้งที่ หนึ่ง ของโครงการ YDCD อย่าง Digital Citizen Defenders เยาวชนผู้พิทักษ์รู้เท่าทันสื่อดิจิทัล ที่มุ่งสร้างเยาวชนคนรุ่นใหม่ ให้มีภูมิคุ้มกันทางความคิด พร้อมรับมือและเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้างในโลกดิจิทัลครับ โดยโครงการในปีนี้มีจุดมุ่งหมายหลัก เพื่อสร้างผู้พิทักษ์เยาวชนดิจิทัล ที่ไม่เพียงแค่รู้เท่าทันสื่อ แต่ยังสามารถเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆ และชุมชน ในการใช้สื่อออนไลน์อย่างสร้างสรรค์ ปลอดภัยและมีจริยธรรม เรากำลังอยู่ในยุคที่ข่าวปลอม ความรุนแรง และการหลอกลวงทางออนไลน์ หรือแม้แต่การถูกล่อลวงทางเทคโนโลยี กลายเป็นเรื่องใกล้ตัวของเยาวชนมากขึ้นทุกวัน โครงการ YDCD จึงออกแบบขึ้นเพื่อให้ความรู้ในหลากหลายมิติ ทั้งเรื่องของเทคโนโลยีพื้นฐาน ปัญญาประดิษฐ์ หรือว่า เอ ไอ การคิดเชิงวิพากษ์ หรือว่า critical thinking จริยธรรมดิจิทัล หรือว่า digital ethics นะครับ ไปจนถึงการรู้เท่าทันอิทธิพลของสื่อ และการสร้างคอนเทนต์อย่างสร้างสรรค์ เรากำลังสร้างภูมิคุ้มกันและทักษะชีวิตดิจิทัล ให้ทุกคนได้พัฒนาสู่การเป็นพลเมืองดิจิทัล ซึ่งโรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้า ได้แสดงเจตนาในการขับเคลื่อนการเพิ่มสมรรถนะทางดิจิทัลให้กับคุณครู ผู้ปกครอง และนักเรียนทุกคน โดยเข้าร่วมโครงการพร้อมการทำแบบประเมินมาตรฐาน Digital Vaccine Powered by ดี คิว ที่มาพร้อมกลไกที่นำไปสู่การพร้อมของโรงเรียนในการพัฒนาสู่การเรียนการสอน โดยปัญญาประดิษฐ์ที่จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายและเวลา โดยจะเกิดเป็นคุณค่าประโยชน์สูงสุดกับนักเรียนนะครับ ก็คือพลเมืองดิจิทัลที่ดี โรงเรียนแห่งนี้คือหนึ่งในโรงเรียนอาสาที่สมัครเข้าร่วมโครงการด้วยความตั้งใจของทีมครูและนักเรียนที่อยากเรียนรู้มากกว่าหลักสูตรในห้องเรียน อยากรู้ทันสื่อ รู้เท่าทันเทคโนโลยี และเตรียมตัวให้พร้อมรับมือกับโลกที่ไม่หยุดนิ่ง เราเริ่มต้นด้วยการพูดคุยและเรียนรู้ว่าการเป็นพลเมืองดิจิทัลไม่ใช่แค่การระมัดระวัง แต่คือการตระหนักและลงมือทำ แต่ทั้งหมดต้องย้อนกลับไปหา Digital ดี เอ็น เอ กับ Designing Your Natural Digital ดี เอ็น เอ Digital ดี เอ็น เอ ออกแบบการเรียนรู้สร้างบริบทเยาวชน
เรากำลังจะนำเสนอสิ่งที่มีคุณค่า ให้กับทางโรงเรียนนวมินทร์เตรียมอุดมในวันนี้นั่นก็คือการสรรสร้างความยั่งยืนในการสร้างพลเมืองดิจิทัลให้กับคุณครูนะครับให้กับโรงเรียนนะครับไปจนถึงผู้ปกครองและน้องๆทุกคนที่มาอยู่ที่นี่ในวันนี้นะครับ เป้าหมายของเรานะครับเรามีความตั้งใจว่านะครับหลังจากที่เราเปิด DIGITAL VACCINE มาได้ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็บอกว่าเราต้องการที่จะสอนในส่วนของ Digital Literacy กับ เอ ไอ Literacy กับ Sustainable Literacy แน่นอนถ้าเกิดเรามีแค่ ไอ คิว นะครับซึ่งเป็นพลังแห่งเหตุผลก็คงไม่เพียงพอในยุคดิจิทัล แต่ ไอ คิว ไม่พอแล้วครับ และ อี คิว ล่ะ แน่นอน อี คิว ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าความฉลาดทางด้านอารมณ์ วันนี้เราจึงได้มาในหัวข้อของการดึง Digital ดี เอ็น เอ ของเราออกมา Digital ดี เอ็น เอ คือ แปด ความฉลาด ยี่สิบสี่ ความสามารถในสมรรถนะการเป็นพลเมืองดิจิทัลที่เก่งมีคุณภาพและดี การที่เราได้ Micro Credentials นะครับ อย่างที่เห็นอยู่ในภาพนี้เนี่ยจะสามารถเก็บไปเป็นโปรไฟล์ของเราในการที่สมัครเข้าไปเรียนที่อื่นหรือไปทำงานที่อื่นต่อไป มีความมั่นใจเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าสิ่งที่เรากำลังทำนั้นจะก่อให้เกิดประโยชน์นะครับ ไม่ใช่เฉพาะกับทางโรงเรียนเท่านั้นนะครับ แต่ว่านักเรียนทุกคนตั้งแต่ระดับมัธยมต้นไปถึงมัธยมปลาย รวมไปถึงครูและผู้ปกครองนะครับ จะได้รับผลที่ดีนะครับในการสรรสร้างความเป็น Digital Citizen พลเมืองดิจิทัลที่ดีและมีคุณภาพต่อไปนะครับ
นักเรียนที่เข้าร่วมจะได้เรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์บทเรียน Digital Detective ปีที่ หนึ่ง และปีที่ สอง ที่ออกแบบมาเพื่อให้เยาวชนได้เข้าใจพื้นฐานของเทคโนโลยีดิจิทัล ความปลอดภัยทางไซเบอร์ และการปกป้องสิทธิของตนเองและผู้อื่น ทุกคนจะได้รับใบประกาศนียบัตรพร้อม Digital Badge ที่สามารถใช้เป็น portfolio สำหรับการสมัครเรียน หรือเป็นเครื่องหมายแสดงความพร้อมในการเป็นพลเมืองดิจิทัลที่แท้จริง นี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเส้นทางที่เด็กๆที่นี่เลือกเอง จากผู้ใช้สู่ผู้พิทักษ์ และจากความรู้สู่ความรับผิดชอบ ติดตามเรื่องราวการเติบโตของเยาวชนรุ่นใหม่ ที่กล้าลุกขึ้นปกป้องโลกออนไลน์ได้ที่ digital vaccine dot me.